Ask Idea
안녕하세요
โอ้โห
사랑해요 ลองกองสองโล อร่อยพุงโต อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
เบน
กำลังฝึกพูดภาษาเกาหลีอยู่ค่ะอาจารย์
เบนอันนี้มันรายการตลกแล้วเบน
เอาทำไมอะคะ
โอ้โหแขกรับเชิญเราแบบว่าระดับสุด
ต้องเข้าบรรยากาศนิดนึง เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกาหลีค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็ต้องขอขอบคุณก่อนเลยค่ะกับ My Clinic ค่ะ รักษาโรคด้วยการสะกดจิตจากโรงพยาบาล B-Care Medical Center ที่สนับสนุนช่วงเวลามีความสุขแห่งนี้ค่ะอาจารย์
ใช่ครับผมต้องขอบคุณคุณเอ๊ะแนะนำตัวแขกรับเชิญไปยังเนี่ย
ค่ะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณแก๊ปปี้ค่ะ หรือว่าคุณพีรพลพิมพ์ทนนั่นเอง ขอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์แซมครับสวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการ
ขอบคุณคุณ
ครับผม
แก๊ปปี้
ครับ
หรือพีรพล
พูดไทยชัดเจนนะคะ
นิดหน่อย
นี่
อืม
<laughs> อันนี้รับมุกด้วย
ให้เรียกแก๊ปปี้หรือพีรพล
<laughs> อ่ะเรียกอะไรแล้วได้อารมณ์เรียกอันนั้นนะครับตามตามสบายเลยครับ
อ่าได้ค่ะเอาคุณแก๊ปปี้แล้วกันง่ายดี
อ่ะคุณแก๊ปปี้ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการคนไทยมีไอเดีย
ครับ ยินดี
ค่ะ
เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้หนังเกาหลีและซีรีส์เกาหลี
มากครับ ครับ
ปีศูนย์ห้า
ครับ
ทำไมต้องหนังเกาหลีด้วยครับ
เอาที่มาของผมใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
อืมอันนี้ทุกคนก็เลยสงสัยว่าทำไมต้องเป็นหนังเกาหลีถ้าคุณ
ทำไมไม่หนังไทย
คุณที่มาของคุณมาจากไหน
ค่ะ
เริ่มไปตั้งบนนู่นต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยอยุธยายังเป็นราชธานี
โอ้โหคุณเกิด
อืม
จะฟังไหม
เกิดไม่ทันนะ
ยาวนานมากนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
ต้องสมัยผมเรียนมหาลัยนะคงหลายสิบปีแล้ว ทุกอย่างเริ่มจากผู้หญิงคนหนึ่งแค่นั้นนะครับ
อื
โอ้โห
ม ผู้หญิงคนนั้นมีอิทธิพลมาก
ใช่ เพราะผู้หญิงคนนั้นเป็นอาจารย์สอนภาษาเกาหลีผมเองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ 안녕하세요
อ๋อ โอเคครับ
<laughs> ก็แค่ทุกอย่างก็เหมือนละครนะครับ
มีอิทธิพล กับการเรียนการสอน
อืม
ตกหลุมรัก
ค่ะ
ไม่แต่คุณก็ต้องมีอาจารย์สอนภาษาอังกฤษอาจารย์สอนภาษาอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันไม่โดนนี่ฮะ
โอ
อืม คนนี้สวย้สุด เลิศสุดเก่งสุดอา
ใช่สวยสุดและสุดใจดีด้วย
เป็นชาว
ค่ะ
เกาหลี
โอ้โห
อืมก็คือเรียนเอกเกาหลีด้วยไหมคะ
ก็พอดีเป็นวิชาเสริมๆอะครับ
หรือว่ายังไง อ๋อเป็นวิชาเลือก
แต่พอดีมีโอกาสได้ไปเรียนกับอาจารย์ แล้วก็
ค่ะ
พอตกหลุมรักทุกอย่างมันก็เรียนได้ดีทุกอย่างก็ดีทุกอย่างก็ชอบเราก็ชอบเราก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเกาหลีมาจากเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ อาเริ่มจากความชอบ
ครับ
ทีนี้ซีรีส์เรื่องแรกคงต้องถามก่อนอาจารย์พี่แซม
เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วฝึกภาษาเกาหลีเพื่อจีบอาจารย์ใช่ไหม
<laughs> อันนี้นอกรอบ
ฮะไม่ไม่ใช่ฝึกหรอกคือจริงๆก็เหมือนกับเราก็หาเรื่องจะเข้าไปนะเราไม่ได้สนใจแรกๆเราไม่
อ่
ค่ะ
ได้สนใจแล้วนะภาษาเกาหลีเราสนใจคนสอนเนี่ยครับ
า อ่า
อ
โอื้
ม
แต่เขาไม่พูดภาษาไทยเขาไม่พูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ใช่
อืมอ่ะเบน
<laughs> ถ้าเราเรียนได้ดีเขาก็ภูมิใจแค่นั้น
ค่ะ
อ๋อ
อยาก
อ่ะเบนเชิญครับ
ครับ
ซีรีส์เรื่องแรกที่ดู แอบเดาในใจว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
ก็แน่นอนนะครับ Autumn in My Heart นั่นไง
อันนี้ร้องไห้ค่ะจุนโซกุนโซ
เอามาด้วยใช่ไหมเอามาด้วยใช่ไหม
เอามาด้วยมาด้วยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ค่ะ อยู่ด้านหน้า
ไหนไหนไหน
ครับ
นะคะเดี๋ยวกล้อง
เดี๋ยวโชว์ให้คุณผู้ชมได้
เดี๋ยวหยิบเลยแล้วกันเนาะอา
อ่า
นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างที่มีวันนี้
ร้องไห้เป็นเผาเต่ากันเลยทีเดียวเรื่องนี้
ใช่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 เรื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้นี่นานนานแค่ไหนแล้วฮะเนี่ย
อันนี้เหรอครับ เกือบสิบปีแล้วนะฮะ
ให้คุณผู้ชมเห็นด้วยครับเพราะว่าเราอ่
อือฮึ
คอซีรีส์เกาหลีนี่ต้องรู้จักเลยเรื่องนี้นะคะ
า
ดัง
ครับผม
อืม
มาก ๆ
อือฮึ นี่แหละครับจุดจุดเริ่มต้นของของการเปิดตลาดซีรีส์เกาหลีในในประเทศไทย
แล้วไงต่อ อ๋อ คือเรื่องนี้นี่เองเลยอ๋อ
ใช่ครับพอเขาเอามาหย่อนลองดูแล้วปุ๊บติดตลาดคราวนี้เริ่มมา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 เรื่อยๆ
อืม
ทำให้ทุกทุกวันนี้ซีรีส์และหนังมันก็เติบโตในอุตสาหกรรมบันเทิงบ้านเรา
อืม เข้ามามีบทบาทต่อทุกวงการเลยก็ว่าได้นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอ๊ะ ละครไทยเนี่ยกับละครเกาหลีเนี่ย คนดูดูอะไรเยอะกันเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ไหน
เพราะละครไทยเหมือนเรากินข้าวมันกินทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
อา
มันอยู่ที่กับข้าวเราเลือกอะไร
เออ เก๋นะคำตอบนี้
อ๋อ เป็นเรื่องที่ แสดงว่าอันนี้เป็นน้ำจิ้มสิใช่ไหม
ใช่แต่ถามว่ามันเหมือนมันอาจจะเทียบน้ำปลาพริกก็ได้ไม่มีอะไรกินก็หยิบมา
อืม
อืม
ถูกไหมฮะแต่ยังไงก็ต้องกินข้าว
อืม
ค่ะ
อืม
อ่ะ ทีนี้รู้แล้วว่าแรงบันดาลใจมาจากอาจารย์เกาหลี
ครับ
จนกระทั่งมา เอ๊ะ เกาหลีมันมีอะไรน่าสนใจเนี่ย แล้วเกาหลีมัน success ได้ยังไงครับ
อันดับแรกเลยเขาเขารู้ว่าอันดับแรกนะฮะเวลาคนเกาหลีสร้างหนังมาสักเรื่องนึงสร้างซีรีส์ขึ้นมาสักเรื่องนึง
อืม อืม
เขาสร้างขึ้นมาให้ใครก็ต้องให้คนเกาหลีก่อน
ใช่
ให้คนเกาหลีบริโภคถ้ามันดังในนั้นเขาก็ส่งออก
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
แล้วพอดีมันมามาประจวบเหมาะกับที่กระแสบ้านเรามันยังไม่มีอะไรแล้วนี่คือของใหม่
อืม
อืม
พอของใหม่คนก็รับรับแล้วเป็นอะไรใหม่ๆทุกอย่างมันก็ติดติดติดแล้วดาราดาราเกาหลีส่วนใหญ่ก็หล่อๆสวยๆเราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็เหมือนกับบริโภคติดไปเรื่อยๆมันจะมีแต่ซีรีส์เกาหลีมันก็มีเป็นช่วงฮะบางทีก็มีช่วงของ Autumn in My Heart
อืม
Winter Love Song ทุกทุกวันนี้โปรแกรมทัวร์ยังไปอยู่เลยเกาะนามี่เนี่ยยังไปอยู่เลย
โอ้โฮ อันนี้ดังมาก เกาะนามิเกาะนามิอย่างเดียวเลย
เรายังไม่รู้ว่าเมื่อเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ละครมันไปพ่วงเรื่อง
สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวแล้วพ่วงไปเรื่องหล่อสวยศัลยกรรมอีก
อ่าอันนี้เป็นความฉลาดของเขา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็คือเหมือนกับว่าคือพอพอเขาโยนมาปุ๊บแล้วเรารับอะไรใหม่ๆเราก็ไม่ได้รับแค่หนังพอหนังจบแล้วเราจะจบกับมันเลยเหรอ
อืม
อืม
ไม่
อารมณ์ยังค้างอยู่อะ
อ่ะอยากไป
ค่ะ
ไปเที่ยว
อืม
ตามรอยซีรีส์
ดูหิมะอ่าไปถ่ายรูปกับรูปปั้นรูปปั้นอย่างกวนมืนโฮแล้วก็เห็นถูกไหมฮะ
อา ค่ะ
อืมอืม
อ่า แล้วไม่ได้อะไรเรื่องศัลยกรรมอะไรเนี่ยก็เหมือนพวกติดมาจากอุ้ยดาราเกาหลีสวยจังเฮ้ยอยากไปทำอยากเป็นแบบนี้อยากหน้าแบบนี้
ค่ะ
ใช้เครื่องสำอางอะไร
อืม
เสื้อผ้าอะไร
มาถึง Intudy เลยมาถึง
อ่า
Skin Food อีก
บางครั้งมันไม่มีอะไรนะฮะมีฉากที่นางเอกกินบะหมี่
ค่ะ อา
ใส่หม้ออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากกินบ้าง
ค่ะ อา
บะหมี่ห่อเกาหลีมันถึงนำเข้ามาขายได้ก็
อันนี้จริงนะดูแล้วอยากกินด้วย
โอ้
ต้องไปหารับประทานกัน
แหมอยากให้คุณผู้ชมแสดงข้อความ
อืมใช่
เอส เอ็ม เอส มาในช่วงต่อไปนะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นด้วยไหมอะไรเงี้ยนะครับ
ลองมาแชร์ไอเดียกันหน่อยนะ ค่ะ
อืม คุณพีรพลครับผมถามก่อนว่า
ครับ
แล้วซีรีส์เกาหลีดัง หนังเกาหลีดัง ดังกว่าหนังจีน หนังญี่ปุ่นไหม
ถ้าตอนนี้อะใช่ใช่มาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ก็เพราะว่าตรงนั้นเขา drop ลงพอดีเราเคยบริโภคปลาวุ้นจิ้นหรืออะไรเยอะๆใช่ไหมฮะช่วงหนึ่งแล้วก็ไปพวกมาพวกหนังญี่ปุ่นเยอะๆหน่อย
อืมอืม อืม
พอเขา drop ลงแล้วตรงนี้พุ่งขึ้นมามันก็เลยติดอยู่ตรงนั้นแล้วผมคิดว่าคงติดไปอีกสักพักจนกว่าจะมีคู่แข่งใหม่
อืม
วัฒนธรรมใหม่ๆขึ้นมาแข่งซึ่งคงอีกสักพักหนึ่งอะฮะเพราะว่า
มองไว้ว่าในเอเชียนี้ชาติไหนน่าจะมาบัฟเกาหลีได้ไหมคะ
ตอนนี้ยาก
ยากเลยใช่ไหมคะ
ยากเพราะว่าที่แข็งๆวัฒนธรรมเอเชียแข็งๆก็มีจีน ญี่ปุ่นเกาหลี
อืม ซึ่งเกาหลีก็ชนะแล้ว
ใช่ฮะแล้ว
มาเลเซียสิงคโปร์ทางอินอินเดียอะไรอย่างนี้มีไหม
ฟิลิปปินส์ ได้ไหม?
ผมผมไม่ได้ดูถูกนะแต่จะเอาเข้ามาดูเปล่าล่ะ
พม่า
อืม ก็คือ feedback อาจจะยังน้อยอยู่
อันนี้ขึ้นอยู่กับ
ใช่
เฉพาะกลุ่มไหม?
ผู้จัดหรือเปล่าผู้จัดคนที่จะไปซื้อแล้วก็เอามาฉายอะไรอย่างนี้ไหมมีส่วนมากเลยนะ
อืมมันมันเป็นเขาเรียกอะไรผมไม่ได้ไม่ได้ว่าคนไทยนะฮะมันเป็นเหมือนกับคนไทยมักจะบริโภคอะไรที่
ค่ะ
ที่เราคิดว่ามันสูงกว่าเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะ
อื
อืม
อย่างเกาหลีญี่ปุ่นมันดูเป็นอินเตอร์ใช่ไหมฮะ
ม ค่ะ
อืม
ถ้าเอารอบตะวันออกเฉียงใต้เราก็ดูว่าธรรมดา
อ
อื
เท่าเท่ากันื
ม
ม
ถูกไหมฮะ
อ๋ออ่ะแล้ว
แล้วเราเราวัดอย่างนี้
แล้วแล้วฝรั่งที่สูงสูงกว่าเราเยอะๆอะ
ก็อันนั้นเขาก็มีตลาดของเขาอยู่แล้วสมมติพวกซีรีส์ฝรั่งฝรั่งอะไรก็มันก็มีเฉพาะกลุ่มนะผมเชื่อ
Gossip Girl อา
อะไรแบบนั้น
อย่างงี้ ก็ดังตลอดกาล
Sex and the City
อ่าใช่
ค่ะ
แต่ก็ไม่มีความเป็นเอเชียดู
อืม
อืม
ไกลตัวเราเกินไปอ่าดูไกล
ก็ฝรั่งจ๋าไปหน่อยนะ
คุณ
ไป
ค่ะ
ชอบแล้วคุณไปได้ไหมฝรั่ง
โอ้ ก็ยากอยู่อะแพงแล้วก็ไกล
ก็ยากอันเนี้ยครับมาเนี่ยตอนเนี้ย
ไกลไกลแล้วก็แพง
แพ็กเกจทัวร์เหลือหมื่นกว่าบาทคุณก็ไปได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะแล้วซีรีส์ฮ่องกงอ่ะมีไหม
ก็ต้องเป็นบางเรื่องเพราะว่าจริงๆตรงนั้นเขาก็อุตสาหกรรมเขาก็เริ่มวน
อืม
สร้างหนังวนๆสร้างหนังรีเมคสร้างหนังวนๆอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม คุณพีรพลพอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับว่าจุดเด่นของหนังเกาหลีหรือละครเกาหลีเนี่ยอะไรที่โดนใจคนไทย นอกจากเรื่องหน้าตา
คือมันเคยมีคนทำวิเคราะห์มาว่าพระพระเอกเกาหลีนะก็หล่อจริงแต่ส่วนใหญ่พระรองจะหล่อกว่า
ค่ะ อื
ใช่ไหมฮะ
ม ค่ะหลาย ๆเรื่องเห็นแบบนั้นนะคะ
อืม
ใช่ฮะและนางเอกก็มักจะ
อืมอืม
ถ้าไม่เอ๋อ
<chuckles>
ไม่เอ๋อไม่แอป
อา
ก็จะสวยเลิศไปเลย
ค่ะมีหลายบุคลิก
อืม
ใช่ฮะ
ค่ะ
ไอ้พูดตรงๆถ้าเป็นนางเอกละครไทยก็จะเจ๊ก็จะสวยตลอดเวลา
จะเป๊ะตลอดเว
อ่าไม่ว่าจะตกต่ำขนาดหรือแม้แต่ตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นคนดีตลอดค่ะ
อืม
ละครไทยนางเอกพระเอกละครไทยไม่ค่อยมีอาชีพหรือเปล่า
<chuckles>
รวยรวยมาตั้งแต่ต้น <laughs> มาถึงก็มี
อา
จะต้องแบบพร้อมทุกอย่าง
เงินเลย
ผู้ชายจะต้องรวย perfect
พล็อตเรื่อง อืม
ผู้หญิงจะต้องแบบ ไม่มีการศึกษาหรือจนไปเลยอะไรอย่างงี้เปล่า
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราก็ไปไปว่าละครไทยไม่ได้เพราะ
อา
ค่ะ
ว่ามัน ก็เราชอบดู
เป็นเอกลักษณ์ของละครไทยไปเลย
ใช่ไหมฮะถ้าทำออกมาแล้วมีคนดูมันผิดตรงไหนที่ทำแบบนั้น
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเขาทำออกมาแล้วคนเกาหลีดู
อืม
ถ้ามีคนเกาหลีดูก่อนแล้วก็เกิดมันเข้ามาแล้วมันโดนกับบ้านเรา มันจะเป็นโชคดีของเขา
แต่ละครเกาหลีมีพระเอกนางเอกมีอาชีพไหม
มีสิครับ
อืมแตกต่างกับละครไทยตรงจุดนี้
อ่าใช่นางเอกยังไปทำพาร์ทไทม์ที่ร้านนั้นทำร้านนี้ร้านนี้พระเอกเคยขับบะหมี่ขับรถส่งบะหมี่ก็มีเยอะแยะไป
คือมีความเป็น realistic มากกว่า
ใช่ฮะ
อืม
มันดูมันดูมันดูใหม่สำหรับเราอะ
การเล่าเรื่องเขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาเยิ่นเย้อย้วยมาก หรือว่ากระชับฉับไว?
ของเขาไม่มียืดหรอกครับ คือถ้าเขาสร้างพล็อตมา
ค่ะ เพิ่มตอนได้ไหม?
ก็ได้แต่ไม่เยอะ ผมเชื่อว่าเหมือนเพิ่มตอนเพื่อหาอะไรใส่เข้าไปเล็กน้อยแต่สุดท้ายเขาจะจบ
ค่ะ อืม
ละครเกาหลีส่วนใหญ่มาเลย สิบหก ตอน สิบหก ชั่วโมงจบ
กำหนดเป็น
ถ้าเรตติ้งดีอ่ะ ยี่สิบ
แบบแผนเลยค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นหนังพีเรียดไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อืม
คุณพีรพลครับคนไทยดูซีรีส์ดูหนังเกาหลี
อือฮึ
พอทราบไหมครับว่าคนเกาหลีดูนอกจากดูซีรีส์ของตัวเองแล้วเนี่ยยังดูซีรีส์ของเพื่อนบ้านบ้างหรือเปล่า
ผมเคยเห็นนะ ตอนหวยเกาหลีผมก็เคยเห็นนะ เป็นพวกซีรีส์ฝรั่ง ถ้าคนส่วนใหญ่จะดูจะเป็นซีรีส์ฝรั่ง
อ๋อ
เชื่อไหมว่าเขาไม่ค่อยดูญี่ปุ่นนะ
อืม อ่ะเขาไม่ถูกกันสิเกาหลีญี่ปุ่นเขาไม่ถูกกัน
ไม่ถูกเลยแต่เขาก็ส่งออกหนังส่งออกนักร้องไปญี่ปุ่นตลอดอะ
อ่ะเขาได้ตังค์นี่
ก็ใช่
อ่ะ
อาจจะส่งออกแต่ไม่นำเข้า อย่างงี้หรือเปล่า?
อืมใช่ใช่
ก็คิดว่าก็เป็น
เป็นนโยบายของประเทศนั้น
ใช่ครับ
ๆ ไป
ครับ
พอดีอาจารย์เพิ่งไปเกาหลีมา
ค่ะ ยังไงคะอาจารย์?
เป็นไงฮะติดตมไหมฮะ
ก็ ไม่ติดไม่ติดหน้าตาแบบว่าดูผ่าน
ไม่เห็นขโมยกิมจิมาฝากเลย
อ๋อ
เอาขโมยไม่ต้องขโมยเลย
อะ <chuckles>
ขโมยเลย
กิมจิกิมจิมีมีทั้ง
มีตรงไหนให้ขโมยผมจะไปขโมยบ้างอ่ะ
กิมจิมีทั้งเกาะมีโอ้โหได้ไปหลายที่เลยครับไป
ค่ะ อืม
เออ
ไปเกาะนามิไปเกาะเจจูไปปูซานไปโซลไปเยอะ
อืมอืม
ได้ไปเกาะกลางถนนไหมคะอาจารย์
มากเลยครับ
<chuckles>
เขาจัดต้นไม้สวยมากเลยนะคะ
เกาะกลางถนนเมืองไทยก็มีเบนซ์
ไม่ต้องไปไกลถึงขนาดเออไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นฮะ
ค่ะ
อ้าวเบนซ์ดูเวลาหน่อย
ทีนี้เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวบ้างค่ะ ในแต่ละเรื่องอย่างที่บอกช่วงแรกนะว่าจะมีการดูจบแล้วตามรอยซีรีส์ทำให้เม็ดเงินนี่ไหลเข้าเกาหลีไปอย่างเยอะทีเดียวเลย
อ่า
อย่างบ้านเราถ้ามีซีรีส์เป็นแบบไทย
ใช่
ๆ หน่อย แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวบ้าง จะสามารถนำเงินตรงนั้นน่ะกลับคืนมาประเทศเราได้บ้างไหมคะ?
ถ้าพูดถึงถ้าเราละครไทยเรายังยังฉายแต่เมืองไทยอะนะถ้าไม่ไปนำเมืองนอกผมก็คิดว่าเขาคงไม่รู้หรอกประเทศไทยมีอะไรเพราะว่าในคอนเซปต์คนเกาหลียังไงก็ทะเลแต่ของคนไทยบางที่เราก็ทำแล้วก็เราก็
ค่ะ อืมต้องส่งออกละครก่อน
work นะ
ละครไทยเราไม่ส่งออกไปต่างประเทศเลยครับ
อืม มีเพื่อนบ้าน
ผมเห็นผมเห็นลาวเขมรเขาดูฟรีกันใหญ่เลย
อืม
อ่ะอันนี้ผมไม่ทราบนะ
อื
<laughs>
ว่าว่ามีใครมาติดต่อซื้อไหมแต่ว่าก็คงยาก
ม
อ
คงยากเพราะ
ืม
อืม
ตอนนี้แว่วๆเลยลงเลยยงเลยยาระยองอะไรนั่นเนี่ยก็ว่าว่า
<chuckles>
อ่ะเรามีเรามี
ว่าซื้อซื้อไปแล้วนี่
เรามีเลยา
ค่ะ
musical ของทางเนชั่นแมงโก้จัดเรา
อืม อ่านั่นพอดี
ค่ะ
มีเรามี
เลย
อ่า
อา อาจจะเป็นก้าวต่อไปก็ได้นะ
<chuckles> อย่าลืมไปดูนะ <chuckles> ใช่ใช่
อีก อาจารย์คะอีก ห้า นาที
เดี๋ยวเราเราพักสักครู่
ได้ค่ะ
ดีไหมครับแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกัน
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อ แล้วก็เปิดสายด้วย ถ้าใครอยากจะแชร์ในเรื่องราวของความเป็นเกาหลีนะคะ กับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้หนังเกาหลีค่ะ ก็ให้เบอร์นิดหนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า ช่วงหน้าเปิดสายแน่นอน ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ
ครับ